อืม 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 ครับ อืม บ่ค่อยมีผักมื้อ อืม มีคนถามข่อยแม่ยายว่า ยายเจ้าคือกินคำใหญ่แท้ยายเจ้าคือกินสวบแท้ยาย มันมีที่มาและที่ไปแม่ยาย อืม อืม ข่อยสิเว้าสู่ฟัง ข่อยน่ะเป็นลูกคนแรก เป็นลูกสาวคนแรก พ่อก็ฮักหลายเดะ มีอิหยังสิกินอิหยังตีลาบหมูตีก้อยเนื้อก้อยหยังซี้เอาช้อนซดให้กินคำใหญ่ใหญ่ให้กินคำใหญ่ใหญ่อย่ากินคำน้อย พ่อข่อยเสี้ยมมาจั่งซี้แต่ใดแต่ไร แล้วข้อยก็เป็นคนกินแซ่บ อืม กินแซ่บ แล้วพอแต่บัดมีน้องบัดนี้ พ่อก็บ่บอกข้อยเดะ อืมบ่บอกข้อยเดะว่าให้กินคำน้อยน้อยแบ่งน้องนำเด้อ ข้อยย้านน้องยากนำข้อยก็กินคำใหญ่ขึ้นกว่าเก่าแหล้ว ประมาณนั้น อืม อืม หอยดองยาย แซ่บจับอืม หอยยำแบบ ครับ หอยดองแบบบ่ใส่ขี้อะอืม อืม ไปลองเฮ็ดไปลองเฮ็ดครับอืม อืม อืม